สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ อาจารย์เขาเข้า ทองนะครับผมเป็นจำนวน สิบห้า หลอตนะครับ เล่นลงนะครับ หรือว่าเล่น sell นะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สี่ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่จังหวะนี้เขาขาดทุนไป สามร้อยสี่สิบ ดอลนะครับผมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ ปึ๊บเราไปดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day ก็จบ bullish นะครับผม ตอนนี้เขาก็ย่อตัวลงมานะครับ ดู สี่ ชั่วโมงนิดนึง time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ เบรกลงมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะลุ้นให้ลงมาเติมไส้ของแท่งนี้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับผม ตึ๊ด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  time frame หนึ่งชั่วโมงก็ จะเห็นว่าเขาออกจากกรอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช็อตนี้ออกมาตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับผม แต่ถ้าเราไปเข้าบริเวณแท่งนี้ก็มีโอกาสติดไส้นี้นะครับ ก็มีแท่งนี้เบรกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าลงไปต่อก็ซ้ายมือโล่งนะครับผม เราไปดู time frame สามสิบ นาทีกันนะครับปุ๊บ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าลุ้นให้ลงไปเติมไส้ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนะครับผม เป้าอาจจะไม่พอเล่นครับ แต่ถ้าหลุดไปได้ก็ แนวรับถัดไป สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ จังหวะนี้เราจะเห็นว่าช็อตนี้นะครับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ ลงมาทำไส้นะครับ แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะครับ ขึ้นมา test แนวต้านบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับผม ดู สิบห้า นาทีหนึ่ง สิบห้า นาที ตอนนี้เพิ่งจบไปแค่แท่งเดียวนะครับ แท่งนี้ยังไม่จบแท่งนะครับ time frame สิบห้า นาทีนะครับ เขาก็เข้าจังหวะ impulse ไปทันทีนะครับผม หลังจากที่เบรกเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ สิบห้า นาทียังไม่จบแท่งนะครับผม ดู ห้า นาทีนิดนึง อืม ถ้าวาง stop loss โอ้ สองร้อย จุดเลยนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างไกลนะครับผม เขาน่าจะ stop loss บริเวณนี้นะครับ เพื่อที่ว่า stop loss จะเหลือแค่ สี่สิบห้าสิบ จุดนะครับผม อืม ถ้าเขาพลาดมาก็ตามคืนได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมขอดูช่วงเวลาที่เขาออกนิดนึง เขาออกไปประมาณนาทีที่ห้าสิบหกนะครับผม อืม ตอนนี้ก็ยังถืออยู่นะ เรียบร้อย อืม แสดงว่าเขาวาง stop loss ไว้ปลายไส้ทางด้านบนนะครับ สองร้อยกว่าจุดนะครับผม นาทีที่ห้าสิบหก ตอนนี้นาทีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะผม ซึ่งจังหวะนี้นะครับ ถ้าเราดูใน time frame สิบห้านาทีนะครับ แท่งนี้นะครับ เบรกปลายไส้ของแท่งก่อนหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นหมายความว่าเขาไม่ควรจะกลับมาเบรกปลายไส้ทางด้านบนของแท่งนี้นะครับ จังหวะนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเอา stop loss มาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ stop loss จาก สองร้อย จุดนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ร้อย จุดนะครับผม แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ จังหวะที่เขาออกนะครับ ก็คือแท่งสีเอ่อเส้นสีเขียวนะครับ ก็จะตรงกับบริเวณที่แท่งเทียนนะครับ เขากลับมาเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ อ้าว นาทีที่ห้าสิบหกแล้ว <laughs> ทำไมไม่เด้งกลับขึ้นมา บางที time zone ก็ไม่ตรงนะครับผม แสดงว่าเขาออกไปแล้วดิ อืม แสดงว่าเขาน่าจะออกไปก่อนหน้านี้นะครับ น่าจะออกไปตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับ ที่เขาลากกลับขึ้นมา โอเค ผมคิดว่าเขาน่าจะออกแท่งนี้นะครับ ก็มีแท่งนี้แหย่ลงไปนะครับ แล้วก็แท่งนี้กลับขึ้นมานะครับ กลับมาเป็นแท่งเขียวนะครับ ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บางที time zone จะไม่ตรงนะครับผม ไม่ได้แบบเป๊ะๆ ผมก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูอีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อืม ผมว่าถ้าเข้าเบรกตรงนี้น่าจะสวยกว่า เพราะว่าแดงมาสองแท่งไง แต่เป็นผมผมก็กังวลตรงไส้แท่งนี้นะครับผม <laughs> เพราะว่าเป้าเราจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ จุด เนี่ยถ้าเราไปเข้าตรงเนี่ยเห็นไหมเหลือเจ็ดสิบจุด ก็เสียวๆนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ